เมื่อท่านประธานบริษัทมาดเข้ม แต่จริง ๆ แล้วหัวใจเขายังเป็นเด็กอยู่ ตอนอยู่ออฟฟิศเนี่ยทำเป็นวางมาดดุใส่พนักงาน แต่กลับบ้านมีห้องลับไว้เล่นเกม มีของเล่น figure หนังสือการ์ตูนเต็มห้องเลย อยู่ออฟฟิศต้องทำเป็นเข้ม จิบกาแฟเอสเปรสโซ่ตอนเช้า แต่ลับหลังเลขาบ้วนกาแฟทิ้งค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วเขายังชอบกินนมรสช็อกโกแลตอยู่เลย เลิกงานเนี่ยก็ต้องรีบไปถอดสูทแปลงโฉมเป็นชาวพังร็อกสไตล์แล้วปาร์ตี้ที่คลับแบบลับๆ ทิ้งภาพจำบอสไปสิ้น แต่ด้านโป๊ะแตกพอนางเอกของเราดันมารู้ความลับนี้ซะก่อน เรื่องนี้ขออวยแรงๆเลยนะคะ ว่าขายขำสุดๆฮาลั่นตั้งแต่ตอนแรกเลย ท่านประธานก็คือ casting นักแสดงมาได้ดีมากเลย ชเวฮอนอุกเจ้าคนน่ารักเนี่ยมาเป็นท่านประธานนิสัยเด็กที่ถูกต้องเลยค่ะ จังหวะ acting เล่นใหญ่ล้นๆก็คือเล่นได้โคตรฮาขำจนปวดท้อง ส่วนนางเอกมุนกายองก็สวยมากเลยนะ มาในลุคหัวหน้าทีมที่ทำงานเก่งอายุยังน้อยสวยยังกะหลุดมาจากซีรีส์ True Beauty เลยค่ะ แต่สวยแบบแสบๆนะ เพราะนางกล้าบวกกับหัวหน้าทุกคนเลยทำเอาหัวหน้าต้องลาออกไปหลายคนแล้วค่ะ แถมนางยังทำงานเก่งอีกนะ หัวหน้าก็เลยไม่กล้าทำอะไรนางค่ะ ตอนเนี้ยพระเอกก็เลยกลัวนางเอกแฉสุดๆ แต่ที่พีคก็คือตอนเด็กเนี่ยทั้งคู่เขาเคยพบรักกันในเกมมาก่อน แถมเป็นรักแรกของกันและกันด้วยนะคะ แต่ว่ามันฝังใจสุดๆ เพราะในเกมอ่ะพระเอกเท่มากเลย keep cool กับเป็นรุ่นพี่ แต่พอมันนัดเจอกันนอกเกมเท่านั้นแหละ พระเอกดันไม่ตรงปกสุดๆเลยค่ะ เพราะตอนนั้นเขายังเป็นแค่เด็กม.ต้นเกรียนๆอยู่เลย ส่วนนางเอกของเราเป็นเด็กม.ปลายแล้ว นางก็เลยใจสลายสุดๆ ฉากสารภาพรักตอนเด็กก็คืออย่างฮาอย่างลั่น คู่เนี้ยติ่งยังไม่เห็นความโรแมนติกเลยนะคะ เห็นแต่ความโบ๊ะบะขายขำกันล้วนๆ นี่ไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดได้รู้ความจริงอะว่าทั้งสองคนเคยเจอกันในเกมมาก่อน มันจะวุ่นวายขนาดไหน ส่วนความโรแมนติกนะคะ ติ่งว่าคู่รองเนี่ยมาแรงกันทุกคนพระรองเนี่ยอบอุ่นมากเลยจ้ะแม่ หล่อใจดีกับทุกคน ส่วนนางรองก็น่ารักนะคะ นางเปิดร้านอาหารเล็กๆ คู่รองเนี่ยดู mood โรแมนติกแล้วก็ love scene มาไวมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าใครที่ชอบซีรีส์แนว rom-com แนวเลขาคิมเกาๆล้นๆ เล่นใหญ่ขายขำไม่ผิดหวังเลยค่ะ เรื่องนี้เป็น rom-com ที่จริงใจตรงปกแถมดัดแปลงมาจากเว็บตูนด้วย บอกเลยว่าติ่งชอบมากติดตั้งแต่ตอนแรกเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือลงแดงอยากดูทุกวันเลย My Dearest Nemesis บอสตัวร้ายนายยอดรักซับไทยทาง True Vision Now ตอนใหม่มาทุกวันจันทร์อังคารเวลา 6:50 สมัครแพ็กเกจ Now Plus 249 บาทค่ะ ดูได้ถึง 2 จอเลยนะ แถมตอนนี้ True Vision Now เขายังมีซีรีส์เกาหลีอีกหลายเรื่องให้ดูด้วยค่ะ ตามไปดูกันนะ บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมาก